มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืม
ก็ขอกราบสวัสดีครับผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้อัดคลิปมาตั้งนานครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมติดสอบอยู่นะครับ ก็สอบปลายภาคเสร็จไปที่เรียบร้อยครับ ก็ช่วงนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Arena Breakout ครับ ซึ่งเป็นเกมที่ทุกคนน่าจะรู้จักหน้าดูนะครับ ก็เกมนี้มันแบบว่าเป็น Shoot and Loot ก็คือ loot ของแล้วก็ถอนกับ ถอนถอนกำลังออกครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ full item เลยครับ ก็จะมาเล่นเกมเกม Breakout ครับ ก็ผมไม่ได้มา cast เกม Breakout มาตั้งนานนะครับ ก็ผมจะเอาของไปค่อนข้างเต็ม เพราะว่าผมจะลงทุนค่อนข้างสูงมาก เพราะว่าช่วงนี้ผมกำลังจะดาวน์โหลดเกม Call of Duty Warzone Mo Mobile นะครับ ก็จะมาลองเล่นดูไม่รู้จะโหลดได้หรือเปล่าว่าเครื่องของผมก็ไม่รู้จะรับรองได้หรือไม่ ก็คงจะมาเล่น Arena Breakout อ่าเล่นโหมดอะไรดี โหมดพื้นที่ไร่แล้วกัน เป็นโหมดที่เบสิกที่สุดที่ทุกคนต้องมาเล่น แต่ก็เล่นได้ เฮ้ย มันอยู่ใกล้มาก อุ้ย เห็นละ
Impresionante! Your fault, huh? Rodéalo, güey! Surround him!
เฮ้ยไหนวะ
You brought this upon yourself! Eh, tu culpa, güey!
เห็นละ
Escucha, güey! This is what happens when you barge in!
Why? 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 What?
Verga! Now go back you! Where's everyone?
อุ๊ย ใจตัวเอง อ๋อเห็นละ แตกหนึ่งสวยสวย ไม่มีอะไรละ
Oh my god.
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมเห็นคนวิ่งนะเมื่อกี้ ผมย่อๆให้มันแบบ เข้ามา เตรียมตัว คนจริงเขาไม่สู้กันหรอกไอ้น้อง <laughs> จะมาจริงกับกูละมาดิ มาดิ
Careful! Ooh, they're close!
พูดมากนะมึงตายซะ มาเลย เรียกศัตรูเข้ามา จะเข้ามาไม่เข้ามา มึงจะเข้ามาไม่เข้ามา ไหนวะ อาจารย์ตัวเอง
I'm under attack! Over here!
ไหนวะ
อาจารย์เองตัวเอง
โอ้เห็นละ
Enemy! I'm under attack! Over here!
หายตัว
หายตัว
นี่ครับคือเกม Mission Complete ที่แท้จริงนะครับ ผมก็ไม่อยากจะโม้หรอกครับ ตอนอยู่ประตูนี่ผมก็เสียวแล้วแหละ โอเคอยู่ข้างหน้า ผมให้เดาน่าจะเป็น คนไม่ก็บอท
Enemy! Over here!
ใหญ่ แตกหนึ่งสวยสวย
Someone's
ใจตัวเอง
แตกหนึ่ง ไปละ <laughs> ไม่อยู่แล้ว ขืนอยู่ผมตายแน่ๆเลย อุ้ย อ่า เสียทีท้าถ้าไม่มีอะไรก็ผมก็จะไปรูดของแล้วกันนะครับ อืม
ใจตัวเอง
เย้ย ก็เล่นละหาดแตกเยอะละ เล่นเป็น โจรแล้วกัน ช่องข่าว ความคืบหน้าเราก็ต้อง โจรดีนะ เออ มันโคตรแตกต่างเลย มองค่อนข้างกว้างมาก ก็เล่นโจรมันสุ่มของแบบนี้จะคิดว่ายังไงวะ ปัญหาคือเราไม่มีกระเป๋า เช็ดแม่ง เราต้องฆ่าบอท เราต้องฆ่าคน ฆ่าคนฆ่าบอทแหละ เออ ของแตกก็เยอะแล้ว เราจะแตกของตัวเองไม่ได้นะ โอเค ภารกิจของเราก็ เนี่ย เป้าหมายสูงสุด รออยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด นาที ก็โจรมันก็ขยายยืดยืดค่อนข้างนานอยู่ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะ แล้วถ้าผมผ่านนี่ผมแบบ กดไลค์เลย
อาจารย์ตัวเอง
อุ้ย ไอเว็บแรกผมก็นึกว่าเป็นโจรนะ แต่พอผ่านๆไปผมแตกเฉย ผมอยากให้มันเกมแนวนี้เป็น พูดถึงแม่งมันก็มาเลยเนาะ เราจะไม่ตายเด็ดขาด รอบสังหารสไน คนคน คนหรือเปล่าวะ ฮุส
ฉันไม่แค่อะไรจะสู้สวรรค์
Aha.
ไอ้เหี้ย
อาจารย์ตัวเอง
ว้า ประตู โอเคครับ เนี่ยเนี่ยนี่คือบอทนี่คือบอทถ้ามีเสียงพูดอย่างนี้บอทบอทบอทไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แล้วผมก็ไม่ตายด้วยมั้ง
อาจารย์ตัวเอง
แตกหนึ่ง เอ้ย คุณเห็นอะไรไหม เหลืออีกสามคน โอ้ เต็มตัวเต็มตัวเลยอุ้ย เชี่ยแม่งกูตกใจหมด สิบห้าละ กูหนีแล้ว ยิงเรื่องของมึงเหอะ คน ยิงดิเล็งดิ โอ้โหพ่อมึงต้องสองคนไอ้สัตว์ เอ้ยมึงก็ยิงให้มันตายดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวตัวหนึ่งมันอยู่ไหน ว่าประกบเล็กยิงแล้วกัน อยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน ไปละ เมื่อกี้ผมเห็นคนผมเห็นคน เหี้ย กูเจอคนอีก โอ้ยมาวุ่นจัด เย้ย แม่งเจอคนอะไรกันเยอะแยะวะ ตัวเต็มตัวเต็มตัว โคโนซาเกโย ฟันหมดเลย โอ้ย คน การที่แบบ แบบยังไงดีวะ แบบกับเดียวกับผมเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงครับแต่นี่รถทริกผมชอบมาก เชิงเขาแม่งไม่มีผมแบบไม่ค่อยอยากจะชอบเล่นมากเลย เออไม่มีแต่คนหัวเหลือเกิน เดี๋ยวเติมมันก็ศูนย์แป๊บนึง ยิงกูไหม ยิงกูไหมมันยิงกูแน่ๆ โอเคก็เป็นไงกันบ้างคลิปนี้ครับคลิปนี้ผมบอกเลยนะคนเล่น Breakout กับ ที่ผมอยู่เนี่ยแม่งเสียของค่อนข้างเยอะเลยเสียของไม่รู้กี่บาทเลยเนี่ยแม่งผมโคตรลงทุนค่อนข้างเยอะมากเลยได้ตังค์ไปหลักแสนเลยกว่าจะเล่นมันผ่านได้ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ คือเกมนี้ผมอาจจะ ลบเกมทิ้งอะเดี๋ยวอาจจะกลับมาเล่นอีกใหม่ถ้าคนชอบเกม Arena Breakout นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็คลิปนี้ผมจะไปตัดต่อตรงช่วงวัน น่าจะเป็นเดือน มีนาใกล้ๆสิ้นเดือนหรือไม่ก็ หรือไม่ก็จะเป็นเดือน เมษา กับพฤษภาครับเพราะว่าผมจะดองคลิปไว้ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าจะได้ตัดต่อคลิปลงคลิปเป็น เป็นสัปดาห์ไม่ก็เป็นเดือนนะครับก็แล้วแต่ผมจะตัดต่อคลิปก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมแบบหัวร้อนละเออพอละเปีกเอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นนานๆไปเดี๋ยวผมก็เตะต่ออีกโอ้ยชนะแค่ครั้งเดียวอะที่เหลือแม่งแตกหมดเลยคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ